You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ของเราสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ
ครับก็จะเป็นเรื่องของตัวราคาแก๊สนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาแบบโดดเด่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้ให้พี่ปุ๊อธิบายนิดนึงครับ
ครับก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคา LNG นะครับหรือว่า Liquefied Natural Gas ก็คือแก๊สที่เราเอามาอัดนะครับด้วย pressure แล้วก็ให้ความเย็นไปเนี่ยเพื่อให้มันขนส่งได้เนี่ยนะครับ ราคามันก็กระโดดขึ้นมานะครับมากประมาณเกือบ 50% นะครับภายในสัปดาห์เดียวนะครับจากเดิมเนี่ยที่มันอยู่ประมาณ7เหรียญเนี่ยนะครับตอนนี้มันปาเข้าไป21เหรียญแล้ว นะครับแล้วก็ดู offer กันเนี่ยดูท่าทางว่าจะไม่หยุดนะครับตอนนี้ offer ขายเนี่ยเกือบ30เหรียญ
ครับ
นะครับ ตรงนี้เป็นผลมาจากการที่ว่า สภาพอากาศนะครับในทางด้านภูมิภาค เอเชียเหนือเนี่ย มีอากาศหนาวเย็นมากๆนะครับแล้วก็ในแง่ของ
อืม
supply เนี่ยก็ค่อนข้างขาดนะครับเพราะว่าราคา LNG ตัวนี้เนี่ยมันเคยลงไปเหลือแบบ2เหรียญอย่างเงี้ยนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับก็ส่งผลทำให้ผู้ผลิตเนี่ยมีการลดกำลังการผลิตลงมานะครับพออากาศมันหนาวจัดเนี่ย supply มันก็เลยตึงตัวผิดปกติก็เลยทำให้ตลาดราคาในแง่ของ LNG spot เนี่ยมันกระโดดขึ้นไปแรงมากไปอยู่ประมาณสัก20เหรียญได้ นะครับ ก็ถามว่าผลกระทบนะครับ ต่อบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
นะครับก็คือในปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนราคา LNG ถูกๆเนี่ยนะครับปตท.เนี่ยก็พยายามที่จะลดรับไอตัว LNG ที่เป็น long term contract นะครับที่เขาไป ล็อกสัญญาไว้ที่อยู่ประมาณสัก7เหรียญนะครับแล้วก็พยายามที่จะลดการรับในอ่าว นะครับก็คือ ลดการรับแก๊สจากปตท.สผ.เนี่ยนะครับไปส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเลือกรับLNG
ครับ
spot ก็คือไปซื้อ LNG spot มา blend เข้ามานะครับในราคาถูกเพื่อดึงค่าไฟบ้านเราลง
ครับ อืม
นะครับตอนนี้เหตุการณ์ก็จะกลับกัน นะครับ
อื
ก็คือว่า
ม
ตัว LNG ที่เป็น contract เนี่ยอาจจะลดรับเหมือนเดิมหรืออาจจะรับเท่ากับ
ครับ
contract ไป
อืม
แต่ในทางกลับกันนะครับ ตัว LNG spot ที่เคยนำเข้าก็จะไม่มีแล้วเพราะมันแพงมากนะครับไม่คุ้มค่าในการที่จะนำเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ อืม
แล้วก็จะเรียกรับก๊าซในส่วนของอ่าวขึ้นมานะครับถ้าเราเอาไอ้ตัว volume ที่ปีที่แล้วเนี่ยลดรับไป บวกกับ ตัว LNG spot ที่นำเข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะก่อให้เกิด upside กับ volume ขายของปตท.สผ.เนี่ยประมาณสัก 4%
อืม
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น upside นะครับบน volume ที่เขาวางแผนไว้ที่ 375 KBD นะครับ
อืมครับซึ่งจริงๆก็จริงๆแล้วพี่ปุ๊ประเมินยังไงครับว่าราคาเนี่ยมันจะยืนอยู่ในระดับตรงนี้เนี่ยไปอย่างน้อยๆเนี่ยอีกสักประมาณสักหลักเดือนหรือว่าเป็นไตรมาสเลยครับพี่
ก็คงอยู่ในลักษณะของหลักเดือนนะครับอาจจะ1เดือน2เดือนนะครับก็คือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสภาพอากาศหนาวใช่ไหมครับก็เลยส่งผลทำให้เกิด
อืม
extra demand โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในญี่ปุ่นเองก็ run ไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับ hydro ก็ run ไม่ได้เพราะน้ำมันแข็งหมดเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมาพึ่ง LNG
อืม
นะครับแล้วก็ถ่านหิน เราจะสังเกตได้ว่าราคาถ่านหินเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะโดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมที่ปีที่แล้วเนี่ยลงไปต่ำสุดประมาณ50เหรียญนะครับก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาในหน้าหนาว
อืม ครับ อืม
นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก84เหรียญ
ครับ
นะครับ เราก็เห็นข่าวกันว่า ประเทศจีนอาจจะต้องให้นำเข้าถ่านหินเพิ่มขึ้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ดันราคาถ่านหินขึ้นมานะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาที่เกี่ยวข้องกับ
อืม ครับ
เชื้อเพลิงที่เกี่ยวข้องกับการปั่นกระแสไฟฟ้าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหมด
อืม
นะครับ
มาหมดเลยนะครับแล้วอย่างนี้คือก็ต้องบอกว่าหุ้นบ้านเราส่วนมากเนี่ยที่มันลิงก์ที่มันจะได้ sentiment เชิงบวกซึ่งส่วนมากเนี่ยหุ้นหลายตัวหุ้นบางตัวเนี่ยที่เอาไปเล่นกับราคาพวกนี้รายวันเลยเนี่ยก็คือบ้านปูแล้วก็ตัวสผเนี่ยนะครับพี่ปุ๊มองว่าเราแนะนำยังไงดีครับสำหรับ2ตัวนี้
สำหรับตัวปตท.สผ.เนี่ยเรามองเป็น positive นะครับเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงสั้นก็จริงแต่ว่าของพวกนี้ก็คือปตท.เขาจะวางแผนนะครับก็จะทำให้ในส่วนของการเรียกรับก๊าซของปตท.ทั้งปีเนี่ย
ครับ อืม
ดูดีขึ้นนะครับก็เป็น
อืม
upside risk แล้วตลอดทั้งปีนะครับโดยในส่วนของตัวบ้านปูเนี่ยเราต้องยอมรับว่าผลกระทบเนี่ยมันเป็นเรื่องของ seasonality
ครับ
นะครับพอหลังจบหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะลง นะครับ
อืม
ในแง่ของราคาถ่านนะครับแล้วก็ ราคาก๊าซในอเมริกาเองเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะ disappoint ตลาดด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่บ้านปูบูขึ้นมาเลขแรกเนี่ย
ครับ อืม
EIA forecast ว่าราคาก๊าซในอเมริกาเนี่ยจะสูงถึง3เหรียญกว่าตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่2เหรียญ60 2เหรียญ70ในขณะที่ อุณหภูมิทางด้านอเมริกาเนี่ย ค่อยๆอุ่นขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับ มันเป็นปรากฏการณ์นะครับเอลนิโญฝั่งอเมริกาลานิญาฝั่งเอเชียเนี่ย มันก็เลยทำให้มันหนาวจัดทางฝั่งเอเชียแล้วก็ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็กลายเป็นอุ่นกว่าปกตินะครับตรงเนี้ยราคาแก๊สในอเมริกาเนี่ยเริ่มไปไม่ไหวก็เลยทยอยปรับตัวลดลงมา
อืม
ถามว่าราคาแก๊สที่ตึงตัวในเอเชียเนี่ยนะครับ
อืม
จะดึงทำให้ราคาก๊าซในอเมริกาขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้เพียงแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยในการส่งออก LNG เทียบกับตลาดก๊าซของอเมริกาเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ
โอเค
9% โอกาสที่ 9% นี้เนี่ยจะดึงทำให้ราคา Henry Hub ขึ้นเนี่ย มันก็ อาจจะยากนิดนึง
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้พอราคาน้ำมันขึ้นเนี่ย
ครับ
แล้วอีกประมาณ2 3-4 เดือนเนี่ย ตัว rig count เนี่ยมันก็จะขึ้นละนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้ associate gas เนี่ยมันออกมาก็จะกดดันทำให้ supply ของก๊าซในอเมริกาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วย เราก็เลยมองดูว่าในแง่ของบ้านปูเนี่ยอาจจะเป็นการที่มัน
อืม
อาจจะทำให้ราคามัน strengthen กลับขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสในการ take profit มากกว่า
โอเค
ที่จะเป็นโอกาสในการไล่ซื้อเข้าไป
อืม
นะครับ
ก็ชัดเจนนะครับราคาแก๊สที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัว demand ด้วยแล้วก็อาจจะส่งออกลำบากช่วงนี้ด้วยนะครับก็เลยส่งผลให้เป็น sentiment เชิงบวกถ้าแต่ว่าถามว่าถ้าจะลงมาที่ตัวไหนเนี่ยเรามองว่าเราอยู่ในฝั่งของตัวปตท.สผ.เนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีกว่านะครับอย่างไรก็ตามเราเชื่อว่าวันนี้บ้านปูอาจจะเห็นแรง technical rebound นะครับหลังจากที่วันศุกร์เนี่ยปรับตัวลงมาเกือบๆ 10%นะแต่เรามองว่าการปรับตัวขึ้นมา rebound ครั้งนี้สำหรับคนที่ติดหุ้นอยู่ยังเป็นโอกาสในการขายทำกำไรมากกว่าซื้อสุทธินะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ